ทดาม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้ผมมาร้านป้ารัญขนมครกทรงเสวย เป็นไงฟังชื่อแล้วอยากกินไหมครับ ตามผมมาเลยดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่อุทัยธานีที่เดิมนะครับ แถวแถวธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเพิ่งจอดรถได้ไป
เรียกป้าแล้ว
เรียกป้าเขาไม่ขาย
เรียกป้าปิดฝาเลยจ้ะ
ถ้าเกิดรีบเปิดฝาเลยนะจ๊ะ ทะดามตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านป้ารัญขนมครกโบราณทรงเสวยนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับ นอกจากขนมครกที่มีความอร่อยขึ้นชื่อแล้ว คนแค่ขนมครกยังหน้าตาดีด้วยครับ นี่ดู นะครับ ที่ผมถามเลยครับว่าไส้ของขนมครกที่มีลักษณะเด่นของที่นี่ที่ทำให้ทุกคนต้องมาทานเนี่ย คืออะไรครับผม
ต้องใส่หน่อไม้ค่ะ
ไส้หน่อไม้
ค่ะทรงเครื่องค่ะ
หน่อไม้ทรงเครื่องใส่อะไรบ้างครับเนี่ยพี่
ใส่กุ้งแห้งแล้วก็หน่อไม้แล้วก็พริกไทยค่ะ
กุ้งแห้งหน่อไม้พริกไทยแปลกมากครับปกติเราใส่กะทิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่นี่
ใช่ค่ะมาอุทัยต้องกินหน่อไม้ค่ะ
ใส่แบบ มาอุทัยต้องกินหน่อไม้เพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่าเขากินหน่อไม้เยอะเพราะว่าเขากินหน่อไม้เยอะเพราะว่าเขากินหน่อไม้เยอะ
หน่อไม้เยอะที่ตอบได้อย่างนี้เลยนะหน่อไม้เยอะแล้วผมขอถามพี่ทำไมต้องมีคำว่าทรงเสวยครับ
ค่ะ อ๋อพระเทพเสด็จมา
พระเทพเสด็จมาแล้วก็
มาเสวยที่นี่ค่ะ
ออกมาเสวยที่นี่แล้วก็โห ครับสมเด็จพระเทพเสด็จมาที่นี่นะครับ แล้วก็ได้มาเสวยขนมครก เจ้านี้นะครับโอ้ยอย่างนี้วันนี้ต้องซื้อกลับบ้านเยอะๆแล้วหรือนะครับใครมาอุทัยนะครับ
ค่ะ
มาแถวซอยตรงเนี้ยเขาเรียก
สะพานยาวค่ะ
ซอยสะพานยาวนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถมาอุดหนุนร้านนี้ได้นะครับ อร่อยแน่นอนจะขอกินก่อนนะครับ นี่นะครับ
พี่เอาหน่อไม้กล่องหนึ่ง
ได้ค่ะ
กล่องหนึ่งแล้วก็ไม่เอาหน้าเลยกล่องหนึ่ง
กรอบนุ่ม อร่อยมาเนี่ย
เสื้อโชเล่ไหมเนี่ยเสื้อโชเล่ดีกว่า
ลูก ผมไม่มาไงแล้วต้องเล่นเองไง หลังจากที่ขอพี่เขาชิมไปแล้วนะครับ ก็ติดใจรสชาติซื้อกลับบ้านเต็มไม้เต็มมือนะครับไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับ บอกเลยนะครับว่าร้านนี้ถ้ามาอุทัยยังไงก็ต้องมากินนะครับ แปลกมากๆแล้วก็อร่อยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ MAT-TEW Channel แล้วก็ช่อง MAT-TEW Channel ลิ้นมันลิ้นมันนะครับกดยากหน่อยแต่กดให้หน่อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปกินที่ไหนร้านไหนครับอย่าลืมติดตามชมผมนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ไปกินกันดีกว่าไป